สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike Go part ที่ 28 แล้วไม่ละช้ารับชมกันเลย เอาละครับแล้วก็มาอยู่กับด่าน ด่านแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าชื่อภาษาอังกฤษจำไม่ได้จำได้แต่ชื่อภาษาไทยนรกกันแหละเหมือนเดิมโอโจด้วย เป็นนรกหรือไม่เป็นนรกหรือสำหรับเราหรือไม่ อันนี้เราก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้นรกแน่เลย โอ้จักรยาน โอ้ยแสบตา โดนนะครับ โดนครับ ไม่ไหวครับ เยอะซะเหลือเกิน ปืนพกแล้วก็เสียเปรียบก่อนแล้ว เอาปืนนี้ครับราคาถูกเฮ้ยปืนลอย แหม่ ขวานคู่ใจ ยิงเป็นว่าเล่น สุดยอด เสียงความจากทางนู้นครับ ผิดทางอยู่ด้านหลัง พลาดครับ ตอนนี้ความหวังก็อยู่กับเพื่อนแล้ว ไม่อยู่แล้ว โดนอีกเช่นเคยครับ สู้ได้หรือไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ ฝั่งเขาอาจจะการได้3ตัวรวดอะไรอย่างนั้นเป็นต้น โอเคครับ เหลือตัวเดียวครับ1 ต่อ 3ก็มีโอกาสชนะครับ เพราะผมก็เคยทำได้แล้ว แต่เขาอาจจะทำไม่ได้ ไอ้ที่ผมทำได้นั้นทำตอนมือขึ้นตอนนี้มือตก ไม่ขึ้นอ่ะตอนนี้กำลังติด Rainbow Six สลับเกมบ้างติดเป็นเกมไปครับ บางทีก็ติด Rainbow Six บางทีก็ติดเคาน์เตอร์บางทีก็ติดเคาน์เตอร์ครับ แบบ อยากเล่นเคาน์เตอร์นะแต่ต้องถ่าย Rainbow Six อะไรอย่างนั้น ก็เหมือนตอนเนี้ย คล้ายๆกันเสียงมาครับ เพื่อนไปแล้วครับ เพื่อนขวางทางเรานั่นเองล่วงครับ ตรงนี้สามารถกระโดดขึ้นได้แต่ต้องกระโดดตรงมุมเท่านั้น อย่างที่เห็น มาเปล่า ยากแล้วครับ ยากแล้ว โดน3นัดลดไป95เพื่อนยิงไม่ลดกันเลยเหรอ พลาดอีกแล้ว ตอนนี้น่าจะถนัดปืนนี้อยู่มั้งดูจากทรงแล้ว ไม่เอาครับ
Move, my friends.
เกียร์ คิดว่าจะให้ที่ไหนได้ปืนหลุดมือ รอไปเรื่อยครับ ทางนี้ไงแม่งเขาก็ต้องมากันอยู่แล้วครับ มากันอยู่แล้ว มองแทบไม่เห็นอะไรเลยแฮะ
Throw in smoke.
รอไปครับ
Throw in a flashbang.
รอฉันรอเธออยู่ เอา ไม่มีคนครับ เอาเพื่อน ทำไมวนมาเนี่ย ตังเราไม่พอซื้อปืนเจาะก่อ155ครับ ข้างหลังคนนี้ มาแล้ว เหลือ2-2ครับ ฝั่งเราเสียเปรียบนะเนี่ย ใช้คำ2-2ไม่ได้หรอก โดนแล้วแมกนัม นั่นไงเข้าหัว2ตัวรวด ถึงกับขั้นว่าแพ้ เพื่อนอีกคนนึงตัวล่อไงไม่ใช่ตัวล่อหรอก เล็งตัวนู้นกัน2ตัวไง ไม่มีใครเล็งตัวนี้เลยจังหวะยิงสวย สวยมาก นี่ครับถ้าผมซื้อปืนนี้แต่แรกนะรู้ไงว่าตังค์ไม่พอเขาให้ซื้อปืนนี้แต่แรกอะ เพิ่งสังเกตเลยเนี่ยว่ามีรูปไฟน้อยๆอยู่ตรงแม็กด้วย
Let's go.
รูปไฟรูปไขควงไขควง มีที่ไหนมีแต่รูป อะไรวะ ฟันเฟือง คิดตั้งนาน ชิบหายเนี่ย
Grenade out! I am throwing smoke.
น่ากลัวนิดๆครับ ไม่กล้าไปอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้ ถูกเห็นอยู่ดีแฮะ
Smoke! I am throwing smoke.
เอาเพื่อนระเบิด เจอหลัง เจอหลังช่างเจ็บปวด เจอยิงกลางหลังเลยครับ ด้วยแม็กนัม เอาปืนหลุดมืออีกแล้ว
We must move.
แม็กนัมเราเล่นไม่เป็นครับ แต่เราอยากลองเล่น เห็นเขายิงเราแล้วรู้สึกเจ็บเหลือเกิน โดนไปแล้ว เฮ้ย ผมไม่เข้าใจนะ ทำไมเพื่อนไม่ดูอ่ะ
Throwing smoke.
ช่างเหอะ เราโทษเพื่อนไม่ได้ครับ ต้องโทษตัวเอง สายตาเรายังไม่ไวครับ สมองผมยังเบลออยู่เลย น่าจะนอนน้อยครับ ช่วงนี้นอนน้อย เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับ นอนหลับก็บ้าแล้ว
Throwing a flashbang.
ก็ล่ำนอนแต่
I am throwing smoke.
3 ทุ่ม นอนปุ๊บตื่นมา5 ทุ่มครับ ลืมตาแจ้งป้องลง ง่วงนอนนะ ฟังเพลงอะไรแม่ง หลับตาอยู่ ไม่หลับ ตาสว่าง มาโหมปุ๊บเปิดคอมแม่งนั่งเล่นเรนโบว์ซิกแม่งเลย นั่งเล่นไปมา ทำไมมือเราไม่ขึ้นเลยวะ ไปมาไปมาปุ๊บ อ่ะ ปิดคอม เดินมา ตรงที่นอน เปิดสารคดีดูแม่งเลย ไม่มีอะไรทำ ฟังเพลงก็นอนไม่หลับ ไปมาไปมาปุ๊บนี่โอ้โหตี 4เพิ่งจะมาหลับ ตื่นมาอีกทีแม่งก็เที่ยง ดีนะวันนี้เขาไม่ทำของ แล้วทำนี่จิบหายแล้วหรอกนะ เอ้ยหันมามองเราบ้างดิเอ้ย มึง ตาเหล่นี่หว่า โจรบ้านไหนตาเหล่สมพอละ
Smoke!
ระเบิด อีกแล้วมองไม่เห็นครับ
I am throwing smoke. I am throwing a grenade.
ไปเลยครับ โดนตลอดเลยให้เรา พอดูอีกทางหนึ่งให้อีกทางหนึ่งก็หลุดพอดูอีกทางหนึ่งให้อีกทางหนึ่งก็ เฮ้ย หัวร้อน อยากใช้ skill อะไรมาก ถ้าใช้ skill แล้วเดี๋ยวพวกเขาจะไม่ได้ยิงผมอีก บอกเลย ปืนเรานี่โอ้โห สุดยอดโชค อยากจะคุยนะ รหัสผมอะ อย่างโคตร โคตรโคตรโคตรของโคตรโหด โหดตรงไหนวะเนี่ย ยิงหัวเขายังยิงยังไม่โดนเลยเป้าแม่งตรงหัวแท้ๆยิงไม่โดน พึ่งดวงพึ่งดวงแน่นอนเกมเนี้ย คุณพูดง่ายว่าคุณไม่ต้องไปหวังอะ คุณแค่คิดว่าเอ้ยสเปรย์ไปแม่งเดี๋ยวก็โดนเป้าแม่งอยู่กับพื้นนะสเปรย์โดนหัว สุดยอด ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดี แรงดีดเลยเหมือนจริง แต่ถ้าชีวิตจริงนี่โหยิงแม่งแล้วกดลงพื้นนะแล้วเด้งขึ้นได้สุดยอดแล้ว สุดยอดโคตรโคตร หยุด หยุดเพื่อ กดดีไหมครับ
Move it, move it.
กดดีหรือไม่ แล้วผลโหวตก็เสร็จแล้ว เรายังไม่ทันกดอะไรเลย
Molotov.
เรารอครับเฮ้ยเลข3
Grenade out! Grenade!
ห้องมีเลขปะเนี่ยอันนี้เลข3
I am throwing a flashbang. I am throwing smoke. Smoke!
Throwing smoke. Flashbang! Molotov.
นี่เลข9
I am setting the bomb.
เราต้องไปช่วยเพื่อนครับ เอ้าฟุก
I am throwing a flashbang.
บอกแล้วเกมนี้หวังพึ่งดวง ใครเล่นเกมนี้บ่อยๆบอกเลยให้ไปทำบุญนะครับ ถ้าคุณไม่ไปอ่ะคุณโดนแน่ โดนเขายิงใส่หัวนี่แหละประเด็นแม่งแม่นแม่นไอ้พวกทำดวงมา ไอ้พวกแบบตักบาตรทำบุญเนี่ยโอ้ยดวงแม่งโคตรเยอะ ฟุกยิงเข้าหัวแบบ กันแบบ เพิ่งเดินออกมาจะยิงเข้าหัว ถ้าดูรีเพย์ได้แบบเรนโบว์ซินี่ชัดเลย เดินแม่งมาเข้าหากระสุนเองโชคชะตานี่เล่นตลกจริงๆเกี่ยวอะไรโชคชะตาวะเนี่ย แหมเพลงก็มีฟังเพราะนรกตรงไหนวะเนี่ยชื่อด่านเนี่ยแปลเป็นไทยแล้วนรกนรกตรงไหน แก๊งขวานซิ่งของเราอ่ะ ไม่เคยย่อท้อเกี่ยวอะไรแก๊งขวานซิ่งวะเนี่ยเปลี่ยนเรื่องก็เปลี่ยนเรื่องไวไว ปากก็ไวไว แหม่สงสัยกินนั้นเยอะ กินอะไรอ่ะ มาม่ามั้งไวๆ ไม่น่าใช่ พูดเองถามเองเออเอง ใครบ้าแบบเราได้บ้าง อยากเจอหน้าจริงเลยไอ้คนบ้าแบบเราได้ คนโสดอะไม่ต้องการอะไรมาก แต่คนมีแฟนอะเห็นแล้ว รู้สึก
Let's go, let's go.
ไม่ได้อิจฉานะ เห็นแล้วแบบเฉยๆนะ แบบ
Throwing a flashbang.
ช่างเถอะ เราอยู่อย่างนี้แหละเล่นเกมสบายใจดีไม่ต้องมีใครมาขวาง
Throwing fire.
โดนครับ ไม่ต้องมีคนมาขวางครับเล่นเกมก็เล่นชิวๆไม่ต้องแบบ ต้องมาแบบหันดูเอ้ยเฮ้ยเธอดูนี่สิดูนี่
Throwing smoke.
รำคาญใช่ไหมใครๆก็เคยเป็น
Flashbang!
ผมว่าไม่เคยหรอก เพราะผมโสดไม่เคยมีแฟน ผมแค่เคยเห็นคนในร้านเกม ผมนั่งดูเขาแล้ว เอ้ยตัวเองดูนี่สิแม่งนั่งเล่นเกมอยู่หัวแม่งหัวร้อน ฉันก็นั่งดู
I am throwing a flashbang.
สมควร
I am throwing a grenade.
ผมก็เล่นของผมไปตะโกนได้ตามใจชอบไม่มีใครมาห้ามครับ อันนั้นตอนนั้นเด็กร้านเกมไม่ต้อง สุดยอดไง คนนี้แปลว่าเล่นแบบ ชำนาญช่ำชอง ใส่โจ๊ก5ห่อ ซื้อมาทำไมอีกแล้วรู้สึกจะมีช่วงเนื้อยิงแล้วมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ เคยเห็นไหมไอ้ที่แบบเป็นกลวยอ่ะไอ้ที่กดแล้วที่แล้วก็มันจะออกมาเป็นสายๆอ่ะ
Throwing a flashbang.
เรียกอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ พุอ่ะไม่ใช่พุ เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่เขาจัดในปาร์ตี้อ่ะ ไอ้ที่เป็นรูปกลวยแล้วดึงเสียงดังปั้งอ่ะ
Smoke.
พวกคุณน่าจะเคยเห็นอันละ20 บาทอ่ะ20ได้ประมาณ5อันหรือ6อันหรือ3อันนี่แหละจำไม่ได้
Grenade! I am throwing a flashbang.
ก็นานแล้วครับ วันปีใหม่นี่ผม ก็อยากจุดนะ
I am throwing smoke. Throwing fire.
จุดดังต่ำ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงอ่ะ ช่วงนี้ดวงเราไม่ค่อยมีครับ
Throwing smoke.
ช่วงนี้ดวงเราไม่ค่อยมีเรนโบว์ซิกก็ลุ้นได้ของไม่ค่อยได้ม่วงครับ โอเวอร์วอตก็ ไม่เลยข่าวรถ ข่าวล้วนครับ เขาจะมากันปะเนี่ย เสียง แกก็ฟังเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเห็นกระโดดนึกว่าจะขึ้นมา เขาขึ้นไงอ่ะ ไม่น่าใช่ เขาขึ้นไงอ่ะ ขึ้นตรงไหนอ่ะ ไม่รู้ครับว่าเขาขึ้นตรงไหนแต่ผมได้ยินอ่ะเสียงเดินก๊อกแก๊กโอกาสนั่งรออยู่ตั้งนานพูดตั้งนาน นึกว่าจะมาที่ไหนได้ไม่มา
My friend.
เฮ้ย รอเพื่ออะไร
Throwing a flashbang.
ผู้หญิงอ่ะไม่ต้องไปหา เดี๋ยวเขามาหาเราเอง
I am throwing smoke.
เห็นพูดเงี้ยหลายคนละ ยังไม่เห็นมาเลยสักที
Throwing smoke. I am throwing smoke.
โดนหลังครับ ฉันก็ระแวงไอ้ตรงนี้ไง สู้ๆเพื่อน แม่ สุดยอด ไม่ต่อยไม่ถึง ฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่ ฮูลาฮูปเลย เฮ้ยอย่ายิงไก่ดิบ้าเฮ้ย ผู้ชายนะไม่มีแฟนก็อยู่ได้ ไม่มีเมียก็อยู่ได้ เพราะเราช่วยตัวเองได้ ไม่น่าใช่ พูด หมายถึงช่วยแบบทำงานหากินเราก็ช่วยตัวเองได้ ขายของอะไรก็ เราก็ทำได้ เราช่วยตัวเองได้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอย่างนั้น เจ้าเมียมันเป็นภาระทำไมอ่ะ
Forward.
ใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์ด้วยนะ ใครเห็นด้วยกับผมก็ยินดีด้วยคุณเป็นหนึ่งในนั้นแบบผม
I am throwing a flashbang.
ใช้สมาธิสักหน่อย
Fire.
เพื่อนตามเรามาครับเราจะไม่นำครับพอเรานำปุ๊บแม่งชอบปาแฟดเป็นหาเหี่ยวอะไรก็ไม่รู้
Smoke. Throwing smoke.
อะไรนะ
Grenade out.
เห็นนี้แล้วรู้สึกเหมือนอะไรดิงโก้นะ
Flashbang.
คล้ายๆเหมือนแจ๊ส หนุ่ม
Grenade.
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดิงโก้ไม่น่าใช่
Throwing a flashbang.
เข้าหัวครับ เข้าตัว หมายถึงเขาอะยิงเข้าตัวเรา ยิงสไนด์อะไรยิงไม่โดน สุดยอด สุดยอด แน่ ลูกน้องก็เตรียมช่วยเชียร์แล้วครับ เอา เอ้ย ลูกน้องเราเตรียมช่วยเชียร์แล้วเรามีกำลังใจในการเล่นแล้วสไนด์มา เฮ้ยปืนโอเคครับแหมดูอันนี้สีม่วงครับอันนี้ผมไปซื้อ อันนี้
We must move.
เสียตังค์ซื้อผมก็ไม่ได้ลุ้นได้เองหรอก ถ้าผมลุ้นได้เองนะผมก็แทบไม่มีวันขายอ่ะ พวกสไนด์ พวกปืนอะไรดีๆ อะไรอ่ะ
I am throwing a flashbang.
เห็นไหมเนี่ย ขนาดผมอยู่แค่ตรงนี้ ยังปาแฟดอัดหน้า
Fear my fire.
พวกคุณดูกันสิ ผมเคยคิดไหม แหม ยังไง
Grenade! Smoke!
มาดิ
Smoke!
เร็วลูกน้องช่วยเชียร์อยู่อุ้ยเล่เอียเนี่ยเห็นไหม ทุกคนดูไปเลย ไปเลย ไม่ไปแล้วไปเลยดูหลังให้ไป ไปเลย
I am setting the bomb.
ลูกน้องช่วยเชียร์ใหญ่ช่วยเชียร์โต ไม่รู้แล้วน้อยใจ เนี่ยไปดูนะตองอยู่วะ ปาแฟดกูอะ ปา มา ปามาสิ
Flashbang!
แม่งไม่ปา ปาสิ
Throwing a flashbang!
นี่ไงปลา นี่ครับระเบิดมันจะระเบิดแล้ว โสดแล้วไง ความโสดนั้นก็คือเป็นอิสระจากการที่ไม่ถูกพันธนาการไปด้วย สิ่งของและ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คนโสดนั้นจะเอาเงินไปทำอะไรก็ได้ เอาเงินไปใช้เรื่องส่วนตัวก็ย่อมได้
Throwing smoke.
ใช่ไหม ใช่แบบ อะไรเมียยึดเงินเมียยึดเงิน แค่นี้ยังโดนแฟดอ่ะ
Throwing smoke. Grenade out!
อยู่นี่ครับ มีแฟนไปก็ปวดหัวเปล่า มีไว้ทำไม
I am planting the bomb.
พอเราใช้สมาธิเล่นเกมก็บอกว่าไม่คุย ผมว่าไม่เคยมีหรอก ผมแค่พูดไปงั้นแหละ แต่ก็เข้าใจความรู้สึกนะ เหมือนผมอ่ะเนี่ย อย่างสุนัขเขาลังเห่าอยู่เนี่ย ผมอ่ะหงุดหงิดนะ หงุดหงิด หงุดหงิดจริงๆ
Go, go, go.
แต่ จะทำไงได้อะก็มันไม่ใช่หมาเรา เป็นหมาคนอื่น เห่าใครอันนี้เราก็ไม่รู้ จะไม่เสือกเรื่องของหมาเหรอ
Flashbang!
ไม่อะ
Throwing fire.
เราจะไม่ทำอะไรอย่างนั้น ดูสิ เพื่อนวิ่งไปแท้ๆไอตัวไหนวิ่งไปนะดูขอดูหน่อยไอตัวที่วิ่งไปมองแล้วครับ เนี่ยแล้วหมาเพิ่งจะหยุดเห่าครับ หัวร้อนแล้ว พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วขึ้น คนโสดก็ดีไป คนโสดอย่างเราอะ นี่ไอ้นี่เลข23ว่ะ อันนี้เลข3สินะ ไม่รู้แหละ
Move it, son.
เราจะไปกันทางฝั่งนู้นครับ ความโสดนั้นคือความอิสระเสรี ทำไรก็ไม่ต้องอายใคร ทำไรก็ไม่ต้องมาแบบ ขออนุญาตก่อนเอ้ย
Incendiary out.
ไอเวน ฟุกอะ เอาเลยครับก็ตาสุดท้ายกันแล้ว สุดท้ายหลายรอบแล้ว ว่าไปนะ ตาสุดท้าย สุดท้ายหลายคลิปแล้วด้วย
Let's have at it, mates.
ตั้งแต่คลิปที่1จนยันคลิปนี้ โอ้โหถ้าโล่งขนาดนี้นะ
Smoke. Flashbang.
จะสู้ไหวไหมเนาะ
Grenade.
ปลาเลยนะ รอครับ
Throwing flashbang.
รอไปครับ
Throwing smoke.
ชนะแล้วครับ แหม่ปืนนี่สีฉูดฉาดดีจริงๆสีแป๊ดดีจริงๆ
Let's go.
ชนะครับ แหม่
Nice work.
เราได้ฉายาอะไรดูดิ ด้านใช้อาวุธจ้ะ ได้ของไหม ต้องได้ของ ไม่ได้ครับ เอาละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย